โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ อยู่เกม Dude Theft Wars นะครับ เป็นเอ่อ mod แอปนะครับ อันนี้คือ mod ล่าสุดเอาเผลอไปเผลอไปกดนอนตอนนั้น โอ้มันจะค่ำก่อนแน่เลย เอ่อแปลว่าตัวนี้เป็น mod ล่าสุดนะครับ ไม่ใช่ mod ที่ผมแจกก่อนหน้านี้ คือ mod ที่ผมแจกก่อนหน้านี้นะครับ เป็น mod เอ่อตอนช่วงอัปเดตคริสต์มาสนะครับ เป็นเทศกาลคริสต์มาสนะ แต่อันนี้คืออัปเดตใหม่นี่ เวอร์ชันล่าสุดเลย นี่ บ้านก็เอา ทำไมตอนนอนหน้าเป็นอีกแบบหนึ่งพอตื่นขึ้นมาแล้ว เปิดกล้องดูหน้าไม่หนวดซะแล้วอะ โอเค มาดูกันว่าอัปเดตใหม่ครั้งนี้นะครับ ผมมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ อ่า อันดับแรกเลย บ้าน บ้านเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก อันนี้อ่าอ่า คิดว่าเป็นห้องห้องน้ำ นี่มีคอมให้เล่นนะครับทุกคน ไปมารีวิวบ้านก่อนเลย นี่น่าจะเป็นห้องน้ำในตัว นี่ไงใช่แล้ว โอ้โห มันจ้าซะเหลือเกินไม่น่าเปิดไฟเลย เฮ้ยเฮ้ย มาดูกันนะผมว่ามีห้องอะไรบ้าง เปิดไป นี่น่าจะเป็นอ๋อ เหมือนจะเป็นครัวแล้วก็หน้าบ้านแล้วนะครับ แล้วก็มีที่จุด save นะครับ เอาจะค่ำแล้ว โอ้โห ยังไม่ได้รีวิวอะไรเลย อันนี้ก็ลงรถ เปิดไปหน้าบ้าน เอาโอเคแป๊บนึง งั้นเดี๋ยวผมขอไปนอนให้มันเช้าก่อนแล้วเราค่อยมารีวิวกันนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ไป เราไปรีวิวกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผม ไปเริ่มที่แผนที่กันเลยดีกว่านะครับ นี่ก็บ้านของเรามาเปิดแผนที่ดูกันดีกว่า อ่า สำหรับแผนที่นะผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคือแบบว่า แพทเก่านะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามานะ อันนี้ก็น่าสงสัยว่าเป็นเพิ่มเข้ามาใหม่หรือเปล่า เป็นเหมือนเรือจมน้ำนะครับ เป็นเรือใต้น้ำอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าจะเป็นเรือดำน้ำใหม่ก็ไม่รู้ อ่า จุด Area ห้าสิบเอ็ดก็เหมือนเดิมนะครับ มี ยู เอฟ โอ เหมือนเดิม เมื่อไหร่เอเลี่ยนจะมาเอาไปก็ไม่รู้ ยู เอฟ โอ เนี่ย จุด area นะครับ อ่า เป็นแบบว่าจุดที่พบเอเลี่ยนนะครับ นี่ก็น่าสงสัยอยู่ และตรงนี้นะครับ นี่มีที่น่าสงสัยอยู่ เป็นเรือที่อยู่หลังของไอ สนามบินนะครับ น่าสงสัยมาก แล้วก็มีอีกที่นึงนะครับที่น่าสงสัย อันอันนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ อีกตรงนี้ อันนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่เลยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับผมค่อยๆซูมลงไปนะครับ ถ้าเราซูมแบบเร็วปุ๊บ มันก็จะแบบว่าไปอีกที่หนึ่งเลย ค่อยๆไปค่อยๆซูมลงไปตรงนี้นี่ มันจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับทุกคน นี่มันต้องมีอะไรลับอยู่ตรงนั้นแน่ๆเลยเดี๋ยวผมว่าผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ามีอะไร ซ่อนอยู่ตรงนั้นกันแน่ เออ อาจจะมีอะไรตรงนั้นก็ได้ ก็ได้ตรงนี้ด้วยนะ นี่ไงบ้านใครไม่รู้เนี่ย มันจะเป็นหลังหนึ่งที่อยู่ตรงเนี้ย ไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้ อันนี้นี่นี่หลังสีแดงนี่ ไปเรามาออกเดินทางกันดีกว่านะครับผม สามสองหนึ่งจะดอเดินทางได้ ผมก็ได้ขับรถออกจากบ้านมานะเพื่อที่จะไปสนามบินนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปสนามบินเราต้องนี่แวะตรงนี้เลย หิวเมื่อไหร่ก็โทรมาไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเป็น อ่าร้านอาวุธนะครับนี่โอ้โหอ้าวอัปเดตใหม่ด้วยนะครับผมนี่ร้านอาวุธมีประตูแล้ว วันนี้เออเราก็กดซื้อไปเลยนี่ฮ่าเรารวยแล้วไปต่อไปก็เดินทางก็ได้ดีกว่า ไปเลย จังหวะนี้แหละครับผมเดี๋ยวผมจะเดินทางไปนี่เลยสนามบินเพื่อไปเอาเฮลิคอปเตอร์นะครับหรือว่าจะเป็นเครื่องบินอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วก็เดินทางไปแต่ละที่ที่ผม mark ไว้นะ ไป เดี๋ยวผมขอเดินทางไปสักครู่นะครับผมไปกันเลยโอ้เปิดความเร็วเทโบเหนือแสงโอ้โหแปลว่าเดอะแฟลชจะเรียกพี่นะครับจังหวะเนี้ย แล้วจังหวะนี้คือแบบว่าผมจำไม่ผิดถ้าผมจำไม่ผิดนะคือแบบว่ารถมันจะลอยน้ำได้ใช่ไหมเหมือนจะไม่จมไม่รู้ว่าแผ่นนี้จะจมน้ำหรือเปล่ามาลุ้นกัน อะไรมีตรงเรือด้วย เรือน่าจะเป็นเรือแบบว่าเรือไม่ได้วิ่ง อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับสามารถขับมอเตอร์ไซค์ใต้น้ำได้ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เกมจะแก้นะครับนี่นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเบรกแป๊บเบรกแป๊บ มันต้องระดับนี่โอ้จังหวะนี้แหละโอ้โหมันสร้างเหมาะเจาะซะเหลือเกินวิ่งขึ้นตรงนี้เลยทุกคนมาแล้ว เอ้าโหไม่โดนอืมสารุนอืม ต้องผมเท่านั้นนะครับที่สามารถขับได้แบบนี้อืมเป็นไงล่ะในที่สุดก็มาถึงแล้วนะครับทุกคนนี่ตรงนี้เลยนะครับเป็นสนามบินนี่เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ดูกันนะผมจะขับเฮลิคอปเตอร์ไปเอ่อ เอ่อตรงนี้ก่อนเลยนะครับแป๊บนึงนะฮะ ต้องขึ้นก่อนมาผมขับได้อยู่เคยขับมาก่อนแล้วไปเลยไปกันเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องลงแล้วแบบนี้ต้องระเบิดแน่นอนเลยทุกคน เอาไปเอาลำนั้นก็ได้โอ้โหไม่ต้องสนใจครับมีเยอะ นั่นไงระเบิดละพูดไม่ทันขาดคำเอาเฮ้ยโอ้ยอะไรครับเนี่ย สวยซับสวยซ้อน ไม่เป็นไรเหลือลำนึงครับผมเป็นลำสุดท้ายนะครับคุณ ก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์เอ้ยไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์เลยจะเป็นเครื่องบินใหญ่แอร์เอเชียนะครับผมเป็นโอ้อ้าว พึ่งลงเหรอวะ เป็นโอกาสสุดท้ายของเรานะครับอันนี้ก็พังมาแล้วมา โอกาสสุดท้ายของเราก็คือลำนั้นดูกันว่าผมจะสามารถขับไปได้หรือเปล่าถ้าไปได้ทุกคนก็จะได้เห็นว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นอันเดิมนะครับผมแต่ถ้าผมไปไม่ได้นะครับผมขับไม่เป็นนะครับเรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ผมต้องไปหาฝึกขับเรียนขับเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเอ่อเครื่องบินมาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคิดว่า ผมเคยขับมาอยู่ละนี่เอาเสียงอ๋อน่าจะเป็นเสียงเฮลิคอปเตอร์ที่ติดไว้แล้วมา ผมเคยขับอยู่แล้วตอนแรกเราต้องออกไปข้างนอกก่อนนะครับผมค่อยๆเร่งนะปล่อยให้มันไหลไปแล้วก็เลี้ยวตรงนี้แล้วก็ออกไปด้านนอกกันนะครับผม จากนั้นเราค่อยไปเร่งเอ่อไปเล่น เร่งตอนแรงๆขึ้นรันเวย์เลยครับ ลอยมันเป็นทางตรงนะครับ เมื่อผมสามารถทำได้แค่นี้เราต้องทำได้อยู่แล้วล่ะถ้าทำไม่ได้ก็คือจบกันนะครับผมไป ทำได้แล้วไปเร่งเลยดีกว่าไปตรงแล้วแหละผมว่ามา สามสองหนึ่งไปเลย ดึงครับผมมาขึ้นแล้วมันต้องขึ้นมันต้องขึ้นมันต้องขึ้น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 เอาเอ้ยทำไมเลือดลดเอาเอา หมดกันครับผมคิดว่าคงไม่ได้ไปแล้วนะครับผมเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินก็ทำการระเบิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เออเฮ้ยรอด้วยสิเฮ้ย โอ้มาไงวะเนี่ย ผมคิดว่าคลิปนี้ทุกคนน่าจะไม่ได้เห็นแล้วมีอะไรอัปเดตมาใหม่ต้องเป็นคลิปต่อไปแล้วล่ะอ่า โอเคครับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับท่านใดที่อยากเล่นนะครับก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับอ่า ศูนย์จุดเก้าจุดศูนย์จุดแปด นะครับน่าจะใช่แหละเออถ้าจำไม่ผิดนะคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วผม คลิปหน้าอ่าเดี๋ยวผมไปฝึกขับเฮลิคอปเตอร์แล้วก็อ่าเครื่องบินก่อนเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่กันบ้างคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes.